สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างครับไม่ได้เจอกันนานนะครับไม่ได้ลงคลิปวิดีโอมานานวันนี้เราก็เลยลงคลิปวิดีโอสักนิดนึงนะครับสำหรับวิธีการวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องของ การขยายพันธุ์พืชชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง คนรุ่นใหม่ๆเกษตรรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีวิธีการนะครับขยายพันธุ์พืชได้หลายวิธีวิธีหนึ่งที่ผมใช้ตั้งแต่สมัยที่ถูกเรียนมาตั้งแต่เกษตรตั้งแต่ประถม จนมัธยมเนี่ยก็จะเป็นการตอนกิ่งนะครับด้วยวิธีการแบบ รุ่นเก่านะครับที่ทำนะครับรุ่นเก่าที่ทำเนี่ยความแตกต่างของมันก็คือถ้าเป็นรุ่นเก่าที่ทำเนี่ยเขาก็ขั้นตอนการเลือกกิ่งการฟันกิ่งการ ใช้ในการที่จะขูดเนื้อเยื่อ เหมือนกับ ขั้นตอนรุ่นใหม่ๆเลยสิ่งที่แตกต่างก็คือเขาจะเอาดินเหนียวครับ แปะลงใน รอยฟันนะครับ ที่เราฟันไปนะครับเอาดินเหนียวแล้วก็โปะด้วยกาบมะพร้าวแช่น้ำนะครับพันรัดทับด้วยถุงพลาสติก นะครับแต่เป็นคนรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้ กากใยมะพร้าวนะครับแล้วก็โปะลงไปในถุงพลาสติกแล้วก็ห่อหุ้มลงไปแล้วก็รัดบีบเลยไม่มีดินเหนียวนะครับความแตกต่างมันก็คือแค่มีดินเหนียวกับไม่มีดินเหนียวแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเราไปดูวิธีการขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการนี้กับต้นฝรั่งหงเป่าสือด้านหลังผมนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรที่ใช้ในการ ตอนกิ่งบ้างนะครับแล้วก็วิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับไปดูกันครับ
อุปกรณ์ในการตอนนะครับในการตอนกิ่งของเราเนี่ย แบบโบราณเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือไอ้กาบมะพร้าวนะครับซึ่งเราแช่น้ำทิ้งไว้นะครับแล้วก็จะมี ดินนะครับดินเหนียวนะครับ แล้วก็ พลาสติกนะครับสำหรับหุ้มแล้วก็เชือกสำหรับรัดนะครับอันนี้คืออุปกรณ์สำหรับการตอนก็ยังเหลือมีดคมอีกหนึ่งด้ามนะครับเดี๋ยวเราไปตอนกัน
สำหรับการเลือกกิ่งนะครับกิ่งพันธุ์นะครับของฝรั่งวันนี้เราจะเป็นฝรั่งหงเป่าสือนะครับเป็นฝรั่งไส้แดงนะครับวิธีการเลือกก็คือเลือก อันนี้คือถ้าเป็นกิ่งแก่ได้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเราเลือกไม่ได้เนี่ย ก็ ถ้าจริงๆลักษณะของการเลือกกิ่งสำหรับการตอนเนี่ย ก็ระหว่าง กิ่งอ่อนกับกิ่งแก่เนี่ย เจอกันตรงกลางพอดีก็คือระหว่างเขียวอ่อนกับน้ำตาลเข้มนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า มันฟิกจริงๆนะครับที่เราอยากจะทำกิ่งตอนเนี่ยเราก็ใช้กิ่งใหญ่แบบนี้ก็ได้ครับกิ่งใหญ่ก็จะออกรากช้าหน่อยแต่ว่า เวลาเราเอาไป ถ้ามันออกรากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเอาไป ปลูกเนี่ยหรือว่าเอาไป เพาะในถุงดำก่อนเนี่ย เอาไปชำในถุงดำก่อนเนี่ยมันจะสามารถที่จะโตเร็วนะครับมันจะโตเร็วเพราะมันเป็นกิ่งใหญ่นะครับเราก็จะเลือกนะครับ ฟันในส่วนของใต้ขอบตานะครับใต้ขอบตาที่มันมีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟันไปนะครับฟันให้รอบๆนะครับ ฟันให้รอบๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนการ ที่เรา ตอนกิ่งทั่วๆไปแหละครับแต่ว่าแล้วก็ระยะห่างจาก ฟันบนนะครับใต้ตาเนี่ย ลงมาประมาณสัก1นิ้วหรือนิ้วครึ่งก็ได้ครับแต่แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็เราก็จะฟันเหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยลอกเปลือกมันนะครับ ฟันให้รอบๆนะครับ ฟันให้รอบๆนะครับแล้วก็กรีดนะครับ กรีดลงมานะครับกรีดลงมาแล้วเราก็แกะเปลือกมันนะครับ มันจะออกมาได้ตามนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะขูดเนื้อเยื่อนะครับจริงๆเนี่ยเราก็จะควรจะขูดเนื้อเยื่อแล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณสักวัน2วันนะครับให้มันขาดการ น้ำเลี้ยงลงไปที่ ตัวนี้เพราะมันจะได้เลี้ยงลงไปที่รากใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นมานะครับ ลักษณะการขูด เนื้อเยื่อเนี่ย ให้ขูดจากด้านบนลงมานะครับเพราะว่าด้านบนของเราเนี่ย มันจำเป็นจะต้องออกรากเราก็เลยไม่อยากให้มันช้ำมากดังนั้นด้านล่างเนี่ยเราสามารถที่จะทิ้งให้มันช้ำได้นะครับเราสามารถให้ทิ้งให้มันช้ำได้ ขูดให้มันรอบๆนะครับขูดให้มันรอบๆ เนี่ยเราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณวันหนึ่งนะครับแล้วก็ ค่อยให้ตอนเข้าไปสู่ขั้นตอนการตอนนะครับส่วน ในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากให้ ในส่วนของด้านบนเนี่ยมันออกรากมาเยอะๆเนี่ยให้เราช่วยกรีดนะครับ กรีดให้มันเป็นรอยลงมานิดนึงนะครับสำหรับทำให้มันสามารถที่จะ มีกรีดทั้งสองที่ครับทั้งสองฝั่งนะครับ ให้มันสามารถที่จะเป็น
ร่องสำหรับช่วยให้มันออกรากได้ง่ายขึ้นโอเคอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการตอนนะครับหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเอาดินนะครับเราก็จะเอาดินเนี่ย เอาดินที่ได้เป็นดินเหนียวนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการขั้นตอนของการตอนกิ่ง ตั้งแต่สมัยเด็กๆที่ผมทำมานะครับ คือก็จะเอาดินเหนียวเนี่ยโปะเข้าไปเพื่อทำให้มันสามารถที่จะ ออกรากได้ง่ายขึ้นนะครับก็ใช้ดินเหนียวเนี่ยโปะลงไปนะครับใช้ดินเหนียวเนี่ยโปะลงไปนะครับ ใช้ดินเหนียวเนี่ยโปะลงไปนะครับ ให้มันแน่นๆนะครับให้มันแน่นๆนะครับให้มันแน่นๆ นะครับให้มันแน่นๆเสร็จแล้วนะครับก็ ให้มันเหมือนว่าตอนนี้ มันสามารถที่จะเอา รากมันออกมาเนี่ยมันก็จะเจอดินนะครับมันก็จะเจอดินมันก็จะคุ้นเคยกับดินนะครับกุศโลไอช่วงความคิดเห็นของคนโบราณก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คืออยากให้มันคุ้นเคยกับดินที่มันรากที่มันออกมาใหม่เนี่ยจะได้คุ้นเคยกับดินนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการตรงนี้แล้วก็เราก็ นะครับขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเราก็จะเอา นะครับไอ้ตัวของ กาบมะพร้าวนะครับที่เราแช่น้ำเอาไว้นะครับมาโปะนะครับมาโปะตรงนี้นะครับ มาโปะตรงนี้ เพื่อให้มันรักษาความชุ่มชื้นนะครับ ให้มันรักษาความชุ่มชื้น แล้วก็จะเอาไอ้ตัวของเชือกนะครับที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยรัดนะครับ รัดเนี่ยควรจะรัดด้านล่างให้แน่นๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราลดน้ำนะครับเดี๋ยวเวลาเราลดน้ำเนี่ยมันก็จะ ช่วยนะครับช่วยที่จะเก็บรักษาน้ำไม่ให้ไหลลงใต้โคนมากจนเกินไปนะครับ นะครับรัดด้านบนด้านล่างเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการตอนต้นไม้นะครับตอนกิ่งไม้เนี่ยของ คนโบราณเลยนะครับคนสมัยเก่าเลยนะครับ ตอนผมเรียนประถมเนี่ยคุณครูเกษตรก็จะสอนการตอนแบบนี้แหละครับการตอนต้นไม้แบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็เอา ถุงพลาสติกที่เราตัดเอาไว้นะครับ ถุงพลาสติกที่เราตัดเอาไว้นะครับมา
พันทับอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อ ลดการ ทำให้มันคือดินเนี่ย เดี๋ยวไอ้ตัวของ ความชุ่มชื้นของมันเนี่ย มันจะแห้งนะครับ มันจะแห้ง แต่เราก็สามารถที่จะเติมลดน้ำให้มันเพื่อถ้า กาบมะพร้าวเนี่ยมันแห้งนะครับ กาบมะพร้าวเนี่ยมันแห้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ไอตัวของ ลดน้ำลงไปด้านบนนี้ได้ ด้านบนนี้ครับ เราก็เติมน้ำลงไปตรงช่องนี้ได้นะครับ แต่ถุงพลาสติกก็จะช่วยห่อหุ้มอีกทีหนึ่งให้ มัน ชุ่มชื้นอยู่นะครับ รากมันจะได้ออกได้นะครับ รากเนี่ยถ้ามันจะออกได้ก็ต่อเมื่อมันมีความรู้สึกว่า มันจะมีอาหารกินนะครับ มันจะมีอาหารกิน ถ้าเรามีน้ำให้เขา มีดินเล็กๆน้อยๆจากแร่ธาตุที่เราใส่ไปในดิน แล้วก็ กาบมะพร้าวที่เราห่อไปเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะไอ้นี่ได้นะครับ มันก็จะสามารถที่จะออกรากแทงรากมาเพื่อหากินอาหารได้ อันนี้ สักประมาณสัก2-3 วันเราลดน้ำครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือใส่น้ำด้านบนเนี้ยลงมานะครับทำให้กาบมะพร้าวมันชุ่มชื้นนะครับ ทำให้กาบมะพร้าวมันชุ่มชื้น เรียบร้อยครับสำหรับ การทำตอนกิ่งแบบโบราณนะครับ ตอนกิ่งแบบโบราณ อันนี้ก็คือเดี๋ยวรอให้มันออกรากนะครับกลับมาดูนะครับสรุปกันนะครับสำหรับวิธีการตอนกิ่งที่ผมว่าก็คือเราจะได้
รอให้มันออกราก
รูปแบบการกิ่งตอนแบบนี้นะครับ ที่สำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วนะครับนี้เราก็จะทิ้งเอาไว้นะครับ ทิ้งเอาไว้แล้วก็เราสังเกตนะครับว่า เราใช้พลาสติกใส่ลงไปเนี่ย เราจะเห็นว่าตอนที่รากมันออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นสังเกตเห็นรากที่มันออกมานะครับ แล้วก็สังเกตถึง ถ้าไอ้ตัวกาบใยมะพร้าวเนี่ย มัน สีจางลงนะครับ สีจางขึ้นนะครับ สีจางขึ้น ก็หมายถึงว่าตอนนี้น้ำมัน เริ่มแห้งแล้ว น้ำมันเริ่มแห้ง พอน้ำมันเริ่มแห้งปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะลดน้ำลงไปได้นะครับ 2-3 วันลดน้ำ1 ครั้งก็ได้ครับ ใช้เวลาอีกสักพักเดียวนะครับ มันก็จะ ออกรากมา พอออกรากมาปุ๊บเนี่ย ประมาณสัก น่าจะประมาณ เกือบ2 เดือนนะครับ เกือบ2 เดือนเนี่ย รากมันก็น่าจะเต็ม แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปปลูกได้นะครับ พร้อมที่เอาไปก่อนเอาไปปลูกก็อาจจะไปลงดินก่อน หรือว่าเอาไปพักฟื้นก่อน หรือว่าเอาไปเพาะชำในถุงดำก่อน เพื่อลดความเสี่ยงของการตายของมันนะครับ โอกาสที่มันจะไม่ออกรากก็มีนะครับ โอกาสที่มันจะไม่ออกรากก็มีนะครับ ซึ่งขั้นตอน วิธีการผมสรุปได้อย่างนี้ก็คือ 1 เราเลือกกิ่งพันธุ์ที่เราจะตอนนะครับ ถ้าเป็นกิ่งไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะครับ เขียวชนน้ำตาลพอดีตรงกึ่งกลางสามารถที่จะเลือกทำเป็นกิ่งตอนได้นะครับ ฟันครับประมาณ นิ้วขึ้นไปอะครับ ถ้านิ้วเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปนะครับ ฟันแล้วก็ขูดเนื้อเยื่อทิ้งไว้ประมาณวัน2วันให้มันแห้งนะครับ ให้มันสังเกตอาการว่ามันขาดการส่งน้ำลงมาจากรากส่งน้ำขึ้นไปหาใบดังนั้นมันก็จะไอ้ใบเนี่ยมันก็จะพืชเนี่ยมันก็จะ อาศัยความเอาตัวรอดของมัน มันก็จะออกรากมาเพื่อหาอาหารจากส่วนตรงนั้นออกไป ถ้ามันได้น้ำได้อาหารปุ๊บเนี่ยมันก็จะแทงรากออกมาอยู่เรื่อยๆ ฟันเรียบร้อยขูดเนื้อเยื่อทิ้งไว้เรียบร้อย แล้วก็ เราอาจจะเฉือนตรงขอบตาด้านบนนะครับ ที่มันจะตรงเป็นช่วยมันในการออกรากเนี่ยสักสองส่วนสองช่องนะครับ ช่องซ้ายแล้วก็ช่องฝั่งตรงข้าม เพื่อช่วยในการ ให้มันออกรากได้เร็วขึ้นนะครับ บางคนนะครับก็อาจจะใช้น้ำยาเร่งราก บางคนก็ใช้ กะปินะครับในการทำก็ได้ แต่ว่าของผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เราก็ไม่ต้องการให้มัน 100% ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเราอยากได้พันธุ์พืชที่เรา รับประทานแล้วเนี่ยมันอร่อย แล้วไม่ต้องประหยัดไปซื้อกิ่งพันธุ์ใหม่กิ่งตอนใหม่นะครับ พอเราได้แล้วก็เราก็แปะดินเหนียวขึ้นไปนะครับ แปะดินเหนียวเข้าไปให้มัน ห่อหุ้มในส่วนที่มันจะออกรากนะครับ ในส่วนของช่องบนเนี่ยให้มากที่สุด โปะนะครับ กาบมะพร้าวนะครับ ที่เราแช่น้ำไว้ประมาณคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเชือกรัดนะครับ เอาเชือกรัดหัวรัดท่อนล่างรัดท่อนบนนะครับ เสร็จแล้วเอาพลาสติกนะครับ ที่เราตัดเอาไว้พอดีนะครับ แล้วก็เอาเชือกรัดค่อมสองท่อน ก็เป็นการเสร็จพิธีของการตอนกิ่งแบบสมัยโบราณ วันนี้เราตอนกิ่งฝรั่งหงเปาสือนะครับ ฝรั่งไส้แดงนะครับ ที่อร่อยมากนะครับ เราเห็นว่าพันธุ์พืชของเราเนี่ยมันอร่อย เราไม่ต้องไปซื้อกิ่งใหม่ เราก็สามารถที่จะขยายกิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งตอนของเราเพื่อปลูก ให้มันเยอะๆขึ้นนะครับ ถ้าเรามีความชำนาญมากขึ้น ก็อาจจะ เป็นอาชีพได้นะครับ ก็อาจจะเป็นอาชีพได้นะครับ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวเราได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับ วันนี้เราพาไปดูนะครับ วิธีการตอนกิ่งสมัยตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับ แบบวิธีโบราณนะครับ การตอนกิ่งแบบนี้มีเพิ่มดินเหนียวเข้ามานะครับ ฝากเป็นสาระความรู้นะครับเพื่อเป็นทางเลือกนะครับ ถ้าบ้านไหน นะครับเกษตรกรยังเกษตรกรมือใหม่ๆนะครับอยากทดลองวิธีการแบบเดียวกันอย่างนี้ ก็สามารถเอาไปทดลองใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันอีกประมาณ 2 เดือนนะครับ ว่ารากมันออกได้ดีไหมครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างครับผม สวัสดีครับ